ครูสอนเสมอใช่ไหมคะ ว่าชีวิตมนุษย์เราคือเกมชีวิต ครูสอนเสมอว่าเราต้องรู้กฎกติกาของเกม นั่นก็คือกฎสัจธรรมนะคะที่ควบคุมนะคะการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เกมชีวิตควบคุมโดยกฎสัจธรรม แล้ววันนี้ล่ะคะ คุณเลือกที่จะเป็นผู้คุมเกม หรือเป็นเหยื่อคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าหลายครั้งที่เราเผลอที่เราพลาด ปล่อยให้ตัวเองเดินเกมชีวิตโดยการเป็นเหยื่อ ถูกคนอื่นควบคุม จากความคิดจากคำพูดจากสิ่งแวดล้อม เอาใหม่นะคะ ครูจะให้เทคนิคครูจะให้เคล็ดลับ คุณชนะทุกเกมชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องอยู่เหนือเกมหรือเป็นผู้คุม นั่นก็คือเรื่องของจิตนะคะครูพิกุลสอนมาเสมอว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คุณต้องฝึกนะคะวิชาการตั้งจิตหรือการทำสมาธิทุกทุกช่วงเวลาในระหว่างวันสน